สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้าของยี่ห้อ STR มีทั้ง 2 แบบให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ ตัวแรกก็คือเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ของยี่ห้อ STR นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่สีแดงนะครับผมตัวนี้ความยาวบาร์ของเขาอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ และตัวนี้จะเป็นรุ่นใช้งานหนักมอเตอร์ไม่ลดเกรดนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวตัดท่อนไม้ใหญ่ให้ดูนะครับว่าตัวนี้แรงจริงๆนะฮะ การใช้งานของเขาก็แค่เสียบแบตแล้วก็คุณลูกค้าสามารถถือไปตัดไม้ได้เลยนะครับ เครื่องแรงมากเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีที่เติมน้ำมันในตัว แล้วก็ปั๊มโช้คนะครับ ปั๊มน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ได้เลยนะครับ กับการใช้งานตัวนี้ เรามาดูอุปกรณ์ของแถมในกล่องของเลื่อยโซ่แบต STR ก่อนนะครับ พอคุณลูกค้าเปิดกล่องมานะฮะ ก็จะเจอตัวเครื่อง ซึ่งเขาประกอบบาร์โซ่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องมาประกอบเลย มีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ให้ 2 ก้อนนะครับ ไว้สลับกันใช้ แท่นชาร์จนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นบังมือ ไขควงตั้งนะฮะ ที่ขันน็อต คู่มือการประกอบนะครับ และก็โซ่เส้นหนึ่ง ชุดนี้ของเรานะฮะ ก็จะมีโซ่แถมให้ทั้งหมด 2 เส้น บาร์1อันนะครับ มี spare ไว้ให้คุณลูกค้าใช้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ เผื่อโซ่เส้นนี้สึกนะฮะ ส่วนราคาสินค้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,990 บาท จะส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นตัวตัดพุ่มไม้แบตของยี่ห้อ STR ขนาด 20 นิ้วนะครับผมตัวนี้ อุปกรณ์ในชุดพอแกะกล่องมาปุ๊บ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มีปลอก แล้วก็จะมีฐานแบตเตอรี่ให้แค่ 1 ก้อนนะครับ อุปกรณ์ที่ขันมีให้พร้อมนะฮะ แท่นชาร์จ ถุงมือ บังมือ แว่นนะครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ตัดพุ่มไม้ของเราราคาอยู่ที่ 1,890 บาท จัดส่งฟรี เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานทั้งคู่เลยนะครับ เป็นช็อตๆเลื่อยโซ่แบตของ STR นะครับ คลิปนี้เราจะตัดกับท่อนไม้ใหญ่ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ และช่วงตัดทางร้านเราจะไม่มีการเร่งหรือกอวิดีโอ เพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นประสิทธิภาพตัวเครื่องครับ ตัดเลยครับ ตัวตัดพุ่มไม้แบตเตอรี่ของ STR นะครับ ตัวนี้จะพกพาไปไหนได้สะดวก ไม่ใช่ตัวเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมันนะครับผม สามารถพกพาไปไหนก็ตัดได้เลยนะครับ แต่งไม้ได้เลย